สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง ใครดูจบแล้วบ้าง เอมแบงค์สวัสดีน้อง ยังไม่นอนกันหรอ สนุกไหม Hi, how are you? I'm good. สนุกไหมฮะ How do you feel everyone? Hi in the fan. ทำไมหรอขอบคุณครับ <laughs> เป็นไงกันบ้าง สนุกไหม How do you feel uh, for Chain of Hearts อี พี เซเว่น ยังครับ คิดถึงครับโบรคิดถึงเหมือนกันน้อง ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ดู ดูซีรีส์ยัง หนูเป็นมัมมี่สวัสดีครับมัมมี่หงไทยในมือ <laughs> อุ้ยเห็นด้วยเหรอ เห็นด้วยเหรอ Hello from Iceland. Hi สนุก ปั่นกันเองละ หงไทยอ่ะ ของของคนไทย Make in Thailand สวัสดีครับพี่จ๋าย เดี๋ยวเราต้องเจอกันเร็วๆนี้ สนุกค่ะรออีกทีหงุดหงิดไหม ถามจริง เพิ่งดูจบเมื่อกี้เลย เป็นไงกันบ้างครับ พายุ yes go <laughs> Cambodia How are you everyone? อี พี หน้าขมรอเลย <laughs> โอ้คือแบบว่า อี พี นี้คือใกล้แล้วนะ อีกนิดเดียวนะ ลู่กับเคนนะ ไอ้นกสวัสดี ลู่กับเคนนี่คือแบบ จังหวะ จังหวะมันจะดีนะ ต้องมีอะไรมาแบบ ต้องมีอะไรมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นก้างขวางคออะ <laughs> พี่เคน don't cry anymore don't cry 你觉得你觉得 Chain of Heart อี พี seven I'm cry โอ้ really? How was ไม่รู้จะร้องไห้กับใคร ขำคุณลู่ใส่กางเกงมากใช่ไหม คือดีข้างบนคือดีมาก พอมองไปข้างล่างเท่านั้นปุ๊บ ปวดหัวเลยครับ หัวจะปวดเลยครับ เอ็นดูร้องไห้ทั้งเรื่องจริง เรื่องนี้คือร้องไห้ทั้งเรื่องจริง ไม่เคยร้องไห้หนักขนาดนี้มาก่อน I'm from Myanmar Hello อี พี นี้ดีมากโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากฮะ อย่าลืมนะไปเล่นแฮชแท็กกันได้นะครับ หรือว่าเราจะแจกเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีกิจกรรมครับ เอ่อ อี พี สุดท้ายผมได้ข่าวมาว่าอาจจะดูในโรงหนังนะทุกคน เดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมแจกบัตรกันด้วย เออ มาสิ ถ้าพี่เคนเฉลยพร้อมโอน จริงเปล่าเท่าไหร่ ถ้าไม่มากพอพี่ไม่สู้ ต้องสู้พี่นะ ถ้าไม่มากพอนี่อย่างคนอย่างพี่แบบซื้อไม่ได้บอกเลย 你还好吗 What are you doing? อุ้ย อี พี เออ เอาจริง อี พี ไหนบ้างที่ไม่ร้องไห้กับโดนรัดคอ เอาจริง โดนทุก อี พี นะฮะ ฝากด้วยก็น่าจะนอนกันหมดแล้ว หรือไม่ก็คนอาจจะดูซีรีส์กันอยู่นะฮะ ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ในเวอร์ชัน uncut นะครับ Chain of Heart the Series นะฮะ ฝากด้วยติดตาม คุณเคนร้องไห้อีกแล้ว ใช่ครับพี่ยุ้ย นะฮะ ก็ขึ้นมาทักทาย say hello ทุกคนก่อน ก่อนนอน แล้วก็ส่งทุกคนเข้านอนด้วย เดี๋ยวมาเมาส์มอยกันใหม่นะฮะ ก็คืนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนละ ฝันดีนะฮะทุกคนฮะ ขึ้นมาอยากรู้ว่าทุกคนเป็นไงกันบ้างนะฮะ ดูซีรีส์จบแล้วมาเมาส์มอยกันได้นะฮะ พูดคุยผ่าน Twitter เล่น แฮชแท็ก นะฮะ ผ่าน แฮชแท็ก Chain of Heart อี พี เซเว่น กันนะครับ มาคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับทุกคน Good night see you later Bye bye everyone.